เย้ ในที่สุดก็วันหยุดสักทีนะเพื่อนๆเนี่ยนะวันนี้เราอะจะเล่นน้ำให้หนำใจเลยนี่นะเพื่อนๆกว่าเรานะจะเป่าเป็ดเสร็จเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเราว่านะเราโดดน้ำเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็ดลงไปก่อน โอเค ลงกันเลยนะ โอ้ยเราจะตกน้ำไหม โอ้ยแต่ก็ต้องเล่นน้ำอยู่แล้ว โอ้ยเอ้ย สนุกมาก โอ้ยสนุกจังเลยงั้นเราลงน้ำดีกว่าดีเดี๋ยวเราค่อยๆลงนะเพื่อนๆค่อยๆลง ว้ายโอ้ยน้ำเย็นมากเลยอะนี่เป็ดของเราเองภูมิใจมากแบบเป่าลมเองเลยเนี่ย โอ้ยนี่อาบน้ำให้เป็ดหน่อยดีกว่าโหเล่นน้ำคนเดียวเนี่ยก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยไม่ต้องมีใครมาแย่งเราเล่นด้วยมาขึ้นปื้นเป็ดอีกรอบดีกว่าหุ้ยหุ้ยหุ้ย โอ้ยตายลมออกลมออกเป็ดไม่สนิทแน่ๆเลย เอ้ย เฮ้ยเราขึ้นได้ทุก ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ฮ่อไหนๆก็ลงมาเล่นน้ำแล้วไปหาขนมมากินด้วยดีกว่า
โอ้ย มาเล่นน้ำหน่อยดีกว่าช่วงเนี้ยนะไม่ค่อยเล่นน้ำเลยร้อนด้วยเนี่ย เฮ้ยว่าแต่ เป็ดใครอะ ปกติว่าเราเล่นน้ำเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องเก็บของเล่นนะแต่นี้เป็ดยางยังอยู่เลยอะ ไม่มีใครเล่นอย่างนี้แสดงว่าเป็ดนี้ก็ต้องเป็นของเรา ไปแล้ว ปกตินะเราเนี่ยต้องไปเป่าลมเองนะอันนี้ไม่ต้องเป่าลมเองเลยเพราะอะไรมีคนใจดีเป่าให้อยู่แล้วนี่โอ้โหนั่งอย่างนี้เลย ไม่น่านั่งอย่างนี้เลยโอ้ยไปแล้วเป็ดเราขอนอนอาบแดดหน่อยนะแต่ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่เป็นไรอ่ะฮึบฮึบฮึบ ไปสดชื่น โอ้ยไกลเกิน
นี่ได้มาแล้วขนมเดี๋ยวเรานะจะนั่งกินคนเดียวแบบเพลินๆไม่ต้องมีใครมาแย่งเราด้วยนี่ไงเป็ดเราเดี๋ยวขึ้นเป็ดดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเหมือนมีใครนอนอยู่ตรงเป็ดเลยอะ เอ้า พี่ฟิล์มนี่ พี่ฟิล์มมาตอนไหนอะโอ้ยพี่ฟิล์ม
อ้าว เอาไงวะกัน
อะไรเนี่ยนี่มาเป็ดโฟกัส
นี่เป็ดฟิล์ม
เป่าโฟกัสโฟกัสเป่าลมไว้อะ
ก็ฟิล์มไม่เห็นว่าใครเป่าลมไว้อะ
ไม่อยากเล่นเข้าไปไปเป่าเองไงพี่ฟิล์ม
มันไม่ได้เขียนชื่อไว้ด้วยนะทุกคน
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้การละเราต้องจัดการต้องทำให้เป็ดล่ม
อะไรนะ โอ้ยตกโอ้ย เลยเนี่ย
โหพี่ฟิล์มอันเนี้ยมาของโฟกัสเปล่าเนี่ยพี่ฟิล์มจะมาแย่งโฟกัสเล่นได้ไงเนี่ย
อะไรโฟกัสพูดมั่วแล้ว
ของโฟกัสจริงๆโฟกัสเป่าเองเลยเนี่ย
ไม่ใช่ทุกคน
เมื่อกี้โฟกัสอะแค่ลุกไปอยู่ขนมเอง
อะไรฟิล์มมาไม่ใครเป่าเลย
แล้วมันเล่นอะไรไม่ได้ขอเลย
นี่ไม่ใช่ทุกคนแสดงว่าฟิล์มเป็นเจ้าของก่อนแล้วกัสเห็นว่าฟิล์มนั่งกัสก็เลยบอกว่ากัสเป็นคนเป่านี่
ไม่ใช่โฟกัสนั่งก่อนพี่ฟิล์มอีก
ไม่ดี ไม่ใช่ลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย ของฟิล์มของฟิล์ม พี่จะนั่งพี่จะขึ้น ของฟิล์มขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ของฟิล์มต่างหากก็จะมันเนียนนะมันรู้แหละ
อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ย คนเป่าไม่ได้เล่นคนไม่เป่าได้เล่นเนี่ยนะไม่ยุติธรรมเลยอะ พี่ฟิล์มเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอดีแน่ ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
นอนสบายจังเลย
พี่ฟิล์มแกล้งเราเล่นดีนักใช่ไหมได้เดี๋ยวเรานะจะแอบไปดึงจุกเป็ดออกแล้วเป็ดก็จะแฟบแล้วก็จะไม่ต้องนั่งยังไงล่ะเพื่อนๆตอนนี้กำลังหลับเลยนี่สบายใจเดี๋ยวมาดู หาจุกก่อนจุกอยู่ไหน จุกอยู่ไหนจุกอยู่ไหนจุกไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มีไหม มียาใช่ไหม เอามาเดี๋ยวเรามาดึงจุกออกกันทุกคนเอาให้เป็ดแฟบไปเลย โอ้ มาแล้วก็อีกอันอีกอันอีกอันอันนี้อันนี้ มาได้แล้ว เรียบร้อยแหละนี่ทีนี้นอนสบายใช่ไหมเดี๋ยวตื่นมานะเป็ดแฟบแน่นอนเดี๋ยวจะไปดูเหตุการณ์อะไรส่งไป งั้นเราไปเตรียมแผนต่อไปดีกว่าแผนเดียวอะไม่พอไม่พอไป นี่เพื่อนๆดูสิตอนนี้นะเป็ดเนี่ยก็ฟีบหมดแล้วดูสิพี่ฟิล์มอะยังหลับไม่รู้ตัวเลยเพื่อนๆโอเค และแผนต่อไปของเราทุกคนก็คือนี่ นั่นเองบอกเลยนะอึเนี่ย เหม็นมากเดี๋ยวเรานะเจ้าอึเนี่ยวางไว้รอบๆตัวพี่ฟิล์มพอตื่นมาเป็ดมันแฟบใช่ไหมพี่ฟิล์มก็กระโดดลงน้ำแล้วก็จะไปโดด นี่แค่เราถือเนี่ยเหมือนขนาดนี้มางั้นเดี๋ยวเราลองเริ่มเทเลยแล้วกันเอาตรงไหนดีเพื่อนๆตรงไหนตรงไหนประมาณไหน จับนิดนึงนะจับนิดนึงอ่ะทดลองก่อนทดลองก่อน เอ้ย ลอยด้วย อุ้ย ตรงมือเป๊ะเลยอะ
นี่
นี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราอะรอพี่ฟิล์มเดี๋ยวทุกคนหุ้ยดูหัวพี่ฟิล์มดิหัวพี่ฟิล์ม เอ้ยนี่แหละเรามานั่งรอดูพี่ฟิล์มตรงเนี้ยแหละโอ้ยแกพี่ฟิล์มมีความสุขจริงๆเลย
ใครมากรีดโวยวายอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันอือดิ เฮ้ยไม่ได้มีแค่ก้อนเดียว อะไรเนี่ยมีตั้งหลายอันเลย โอ้ยโอ้ยใครก็มา อือดิเฮ้ย อะไรเนี่ยแล้วทำไมเป็ดเป็นแฟบอ่ะ
เป็นไงล่ะพี่ฟิล์ม
โอ้โห
อยากแกล้งเป็ดคนอื่นเล่นดีนะโดนเอาคืนละ
เอ้ย
โดนหน้าด้วยเป็นจบหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
อะไรเนี่ย
อันนี้เก็บด้วยนะเก็บด้วย
อุ้ยจะกลายมาอือไว้เลยเนี่ยอุ้ยดูดีทุกคนน่าขยะแขยงมากเลย โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยโดนแกล้งจนได้เราอุ้ยครั้งหน้าเอาคืนโฟกัสฝากตัวไว้ก่อนเถอะ เฮ้ย